กลับมารับชมข่าวการเมืองครับ ชูวิทย์ควงไม้กวาดบุกศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ต้านสสงูเห่ากัญชาเสรี มาตามนัดชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ควงไม้กวาดบุกศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสังเกตการรับสมัครเลือกตั้งสสปาร์ตี้ลิสต์ต้านสสงูเห่ากัญชาเสรีบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อที่ศาลาว่าการกทมสองดินแดงวันนี้เป็นไปอย่างดุเดือดเข้มข้นเมื่ออดีตนักการเมืองชื่อดังเจ้าพ่อจอมแฉชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางมาที่หน้าอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองดินแดงพร้อมกับไม้กวาดถนนหนึ่งอันโดยนายชูวิทย์นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนำหน้ารถเครื่องขยายเสียงที่ติดแผ่นป้ายไวนิลข้อความคัดค้านกัญชาเสรีเข้ามาภายในบริเวณเพื่อร่วมสังเกตการณ์การรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ นายชูวิทย์กล่าวว่าส่วนตัววันนี้ต้องการพบปะกับหัวหน้าและพรรคการเมืองทุกพรรคไม่ได้เลือกโจมตีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหวังว่าวันนี้แต่ละพรรคการเมืองจะมีความชัดเจนว่าอยู่ฝั่งไหนไม่ใช่ยังย้ายค่ายไปมาเขาก็จะมาตั้งโต๊ะเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมและการต่อต้านของตนเองนอกจากนั้นยังกล่าวถึงการซื้อตัวของสสงูเห่าของพรรคการเมืองหนึ่งที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาขอให้ประชาชนได้ตัดสินใจพิจารณาการเลือกพรรคดังกล่าวให้ดีเพราะการกระทำลักษณะนี้เงินที่ใช้เป็นเงินการเมืองย่อมมาจากการเมืองไม่ใช่เงินส่วนตัว นายชูวิทย์กล่าวต่อว่าสิ่งสำคัญคือขอให้พรรคการเมืองอย่าได้ตัดสินใจซื้อตัวสสงูเห่าเพราะการซื้องูเห่าของคุณนั่นหมายถึงการที่คุณซื้อคนที่ขายตัวเข้ามาในสังกัดเข้ามาทำหน้าที่ส่วนนี้ที่ตนนำไม้กวาดมาก็เพื่อจะได้มากวาดพื้นตนรู้สึกภูมิใจมากในฐานะนักเคลื่อนไหวตลอดสี่ปีที่ดูละครกิเลสทางการเมืองบางคนอยู่พรรคนี้ทำไปทำมาย้ายไปอยู่พรรคนี้ถามว่าย้ายไปเพราะอะไรได้เงินเท่าไหร่อย่าบอกว่าย้ายเพราะอุดมการณ์พอเข้ามาแล้วก็ย้ายข้างเลยจากนั้นนายชูวิทย์ได้ใช้ไม้กวาดปัดกวาดพื้นเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ถึงการต่อต้านการซื้อตัวสสงูเห่าและกัญชาเสรีด้านภูมิใจไทยบุรีรัมย์ประกาศไม่สนชูวิทย์สมัครสสลั่นได้ยกจังหวัด พรรคภูมิใจไทยประกาศหลังสมัครรับเลือกตั้งสสจะชนะยกจังหวัดแน่นอนและไม่สนใจชูวิทย์ออกมาโจมตีพรรคชี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนไม่ชอบเราก็ตัดออกมั่นใจคนคุณภาพของภูมิใจไทยที่ลงสมัครและมั่นใจคนบุรีรัมย์เชื่อในการทำงานทำการเมืองมาโดยตลอด บรรยากาศท้ายวันสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่จังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าคึกคักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดรับสมัครมีผู้สมัครจากหลายพรรคการเมืองเดินทางมาสมัครกันอย่างคึกคักพรรคภูมิใจไทยมีผู้สนับสนุนพรรคมาเชียร์กว่า หนึ่งพัน คนเกิดแรงเชียร์เสียงกระหึ่มทั่วด้านล่างของศาลาประชาคมพรรคเพื่อไทยมีผู้สมัครและผู้สนับสนุนมากกว่า สองร้อย คนตะโกนเชียร์แลนด์สไลด์กันอย่างคึกคักเช่นเดียวกันรวมถึงพรรคก้าวไกลและพรรครวมไทยสร้างชาติที่จับกลุ่มที่มีไม่มากนักเชียร์กันเองอย่างคึกคักโดยผู้สมัครทุกพรรคซึ่งส่วนใหญ่พอรู้จักกันมาทักทายกันตามปกติถือเป็นเวทีการสมัครที่สร้างสรรค์เวทีหนึ่งนายโสพลสารัมผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยเขตหกซึ่งจับฉลากได้หมายเลขหกเป็นหมายเลขประจำตัวผู้สมัครได้ออกมาระบุหลังสมัครรับเลือกตั้งว่าขอแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการว่าพรรคภูมิใจไทยที่บุรีรัมย์คราวนี้ยกทั้งสิบเขตเลือกตั้งแน่นอนสาเหตุที่มั่นใจเพราะตัวผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยที่บุรีรัมย์ทำการเมืองมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีสภาหรือไม่มีสภาคนภูมิใจไทยมีคุณภาพเหนือกว่าทุกพรรคการเมือง ประการที่สองความเป็นเอกลักษณ์ของคนบุรีรัมย์เขาภูมิใจคำว่าคนบุรีรัมย์ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเขาจะแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกมาเพราะเขาภูมิใจคำว่าคนบุรีรัมย์ประการสำคัญที่สุดคือคนบุรีรัมย์ส่วนใหญ่เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอยากเห็นจังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินหน้าต่อในการพัฒนาดูแลชีวิตของพี่น้องคนบุรีรัมย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนสีไหนคนบุรีรัมย์อยากพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ กรณีนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาโจมตีให้ร้ายพรรคได้รับความเสียหายนั้นนายชูวิทย์ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ชอบพวกเราดังนั้นเราจะไม่ใส่ใจจะให้คนที่ไม่ชอบเรามาชมเราเป็นไปไม่ได้ชูวิทย์เขามีสื่อกระจายอะไรก็เรื่องของเขาเราไม่สนแต่พรรคภูมิใจไทยเรามีดีเราไม่แคร์เรื่องการโจมตีเพราะเป็นธรรมชาติของการเมืองสิ่งที่เขาไม่มีคือพลังคุณภาพเราขายคุณภาพคนเราขายคุณภาพการทำงานเราไม่ได้ขายคำพูดจึงยืนยันได้ว่าเราจะชนะยกทั้งจังหวัดแน่นอนทางด้านของปมที่ดินเขากระโดงคนที่คาใจคงไม่เลือกภูมิใจไทยปมที่ดินเขากระโดงทำภูมิใจไทยกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกสิ่งที่ปรากฏตามสื่อมีทั้งประชาชนที่เข้าใจและไม่เข้าใจคนที่ยังคาใจมีผลกระทบเลือกตั้งหกหกคงไม่เลือกแต่เชื่อแฟนคลับเทคะแนน ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาสั่งให้อธิบดีกรมที่ดินปฏิบัติตามหน้าที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองปมออกเอกสารสิทธิดินเขากระโดงทับซ้อนการรถไฟแห่งประเทศไทยให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนมีประชาชนที่เข้าใจและไม่เข้าใจว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงเป็นอย่างไรคนที่เขาไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วเมื่อเกิดข้อสงสัยหรือคาใจแบบนี้เขาอาจจะไม่ลงคะแนนเลือกผู้สมัครสสและพรรคภูมิใจไทยแต่ประชาชนที่เป็นแฟนคลับพรรคภูมิใจไทยเขาคงเทคะแนนเสียงให้พรรคเหมือนเดิมนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยเปิดใจกับคมชัดลึก นายสุภชัยระบุว่าที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์จากพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่มีอยู่ เก้าร้อย แปลงที่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายที่ดินของนายชัยชิดชอบมีเอกสารสิทธิ์ออกโฉนดมา สี่สิบ ปีถูกกฎหมายรฟท.ก็ไปรังวัดให้และให้ระวังแนวเขตรฟท.ส่วนที่ดินของนางกรุณาชิดชอบภรรยานายเนวินชิดชอบออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไม่มีที่ดินสักแปลงที่อยู่ที่เขากระโดงแต่บ้านที่อยู่อาศัยของนายศักดิ์สยามปลูกในพื้นที่ของพ่อหรือนายชัยชิดชอบบนที่ดินเขากระโดงแต่ทุกแปลงมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง เขากระโดงไม่ใช่เส้นทางสายหลักไปจังหวัดอุบลราชธานีถนนถูกตัดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจังหวัดนครราชสีมาเชื่อมต่อจังหวัดบุรีรัมย์จนถึงจังหวัดอุบลราชธานีถึงจะตั้งสถานีที่จังหวัดบุรีรัมย์รฟท.วางรางมาที่เขากระโดงแต่ไม่ใช่เส้นทางวิ่งปกติตัดรางรถมาเพื่อขนหินเพื่อทำรางตัดถนนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเพื่อขนหินและรฟท.จ่ายเวรคืนให้ชาวบ้านเรียบร้อยเพราะชาวบ้านมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินมา ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ใกล้เลือกตั้ง หกหก มีกระบวนการบิดเบือนความจริงส่วนนายศักดิ์สยามชิดชอบมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือไม่จุดนี้ในมุมการเมืองไม่น่าเป็นห่วงเพราะความจริงก็คือความจริงประชาชนต้องเข้าใจว่าช่วงเวลาที่นายชัยชิดชอบถือครองที่ดินเขากระโดงแต่มีเอกสารสิทธิ์ถือกรรมสิทธิ์ถูกต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่นายศักดิ์สยามอายุเพียง หนึ่งถึงสอง ขวบส่วนนายเนวินชิดชอบอายุ สิบเอ็ด ปี หากคดีนี้ถึงที่สุดมีเอกสารสิทธิพิสูจน์ชัดเจนว่าที่ดินเขากระโดงทั้ง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นหมายถึงกรมที่ดินในอดีตได้ออกเอกสารสิทธิผิดพลาดหากจะเอาที่ดินคืนต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงทั้งหมด เก้าร้อย แปลงจำนวนหลายหมื่นล้านบาทที่ดินเขากระโดงปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนเรือนจำวิทยาลัยเทคนิคแต่วิถีนักการเมืองเมื่อเข้าสู่สนามเลือกตั้งเป็นนักการเมืองต้องชี้แจงประชาชนได้หมดแต่ที่ผ่านมายังไม่มีประชาชนมาถามในเรื่องที่ดินเขากระโดง ที่ดินเขากระโดงความจริงเป็นอย่างไรกลไกรัฐอย่างกรมที่ดินกำลังเดินหน้าหาความจริงแต่พรรคที่ใช้พลังดูดหรือตกปลาในบ่อเพื่อนก่อนเลือกตั้ง หกหก มาถึงวันนี้กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกท่ามกลางผลโพลเชิงลึกระบุว่าภูมิใจไทยมีคะแนนมาเป็นอันดับสองรองจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนี่คือประเด็นร้อนทางการเมืองในขณะนี้ขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์คมชัดลึก ดอท เน็ต และ บางกอกบิสนิว ดอท คอม ครับ